แล้วครับในเรื่องราวแห่งความรักยังไม่หมดนะครับในวันแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็นิยมไปจดทะเบียนกัน
ใช
ใช่ไหมแต่มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับเป็นการเล่นโยคะ
่ อืม
ไปกันแบบเป็นคู่ดูเอาเลยตามภาพนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
ถีบหงายกันขึ้นไปข้างบนนี่แหละฮะเป็นการเล่นโยคะนะครับไม่ใช่ทำอะไรกันนะครับที่เห็นอยู่นี้เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมโยคะอินเลิฟครับได้รับความสนใจอย่างมากจากบรรดาคู่รักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งนอกจากคู่รักแล้วยังมีคู่เพื่อนและก็คู่พี่น้องมาร่วมเรียนด้วยเป็นจำนวนมากนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับขณะที่เจ้าของโรงเรียนโยคะอย่างครูจิ๊บเนี่ยก็เชิญชวนให้ทุกคนนะครับหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพจิตใจแจ่มใสอีกด้วยน้องใบตองนี่เล่นโยคะประจำเลยชอบมาก
ค่ะ อืม ใช่ นี่คือเทคนิคของการเล่นโยคะมันน่าจะต้องใช้ความ balance นะคะ
ครับ
ค่ะ
การถ่ายน้ำหนักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆต้องมีการฝึกฝนนะไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านแล้วอยากทำกับแฟนจังเลยทำเลยไม่ได้นะคะ
นี่ ก็เล่นแล้วหัวทงหัวทิ่มขึ้นมานี่
ไม่ได้
คอหักตายนะคะ
อัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่คือมีเทคนิคแล้วต้องแบบมีความรู้ก่อน
รับประทานได้เลยนะครับ ใช่
ค่ะก็ดีนะเป็นกิจกรรมคู่เนาะไปฝึกด้วยกันไปออกกำลังกายด้วยกันนะ
ครับ
ใช่
คะสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
เอาละไปดูอีกที่หนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่นั่นเนี่ยไปดูนี่ผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ออกแบบเป็นรูปหัวใจทั้งกระถางแขวนต้นไม้โมบายหรือว่าแจกันสีสันสวยสดใสเขาบอกได้รับความนิยมจากคนวัยทำงานที่มาเลือกซื้อไปมอบให้กับคนรักแทน
ค่ะ
ค่ะ
ดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์เพราะว่าเจ้าของพวกนี้มันไม่เหี่ยวเฉาเหมือนดอกไม้นั่นเอง
อืม
ผลิตภัณฑ์เซรามิกร้านนี้มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่50 บาทไปจนถึง 1,000 บาทนะครับสามารถมอบเป็นของขวัญแทนใจให้แก่คนรักหรือว่าคนในครอบครัวแถมยังไป ประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดตรังครับนางนุชนาถนุ้ยขาวบรรณารักษ์ชำนาญการศูนย์ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศน.อำเภอสิเกาก็มอบความรักความปรารถนาดีนะครับผ่านตู้เย็นความรู้
อืม
เห็นไหมตู้เย็นนี่พอมันเหลือใช้ไม่ได้เอามาใช้งานแล้วก็มาทำความสะอาดเก็บมาเป็นตู้เย็นความรู้สามารถอัดหนังสือเข้าไปในนี้แล้วก็เก็บได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ค่ะ เรียกว่า
กันลมกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะเป็นการให้ความรักแล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะเอาของที่แบบเหลือใช้แล้วเอามาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์เป็นไอเดียที่ดีค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเก็บความรู้แบบสดชื่นสดใสอยู่ในนั้นมันไม่เหี่ยวไม่เน่าแถมป้องกันลมกันแดดกันฝนเป็นอย่างดีครับ
ใช่ ค่ะ
ดีค่ะ
ยังเหลืออีกนี่ใช่ไหมบรรยากาศท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแห่งความรัก
มีอีก จ้า
อ้าวเขาบอกคึกคักอย่างมากโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลครับคู่รักก็มักจะไปทะเลกันนะครับที่จังหวัดสตูลโอ้โหมากันเพียบเลยเพราะว่าที่นั่นเขามีตำนานแห่งความรักเป็นรักนิรันดร์
ค่ะ
ที่เกาะนี้ครับเกาะไข่ครับมีคู่รักแห่ไปเที่ยวจำนวนมากเนื่องจากที่นี่มีสัญลักษณ์ซุ้มประตูหินรักนิรันดร์ซึ่งมีตำนานว่าหากคู่รักใดได้มาลอดซุ้มประตูหินนี้คู่นั้นก็จะสมหวังแต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ว่าหากแล้วก็คู่รักเนี่ยที่เพิ่งแต่งงานกันนะหรือว่าแต่งงานกันมาแล้วมาลอดซุ้มประตูหินเนี่ยเขาบอกว่าจะยิ่งทำให้ความรักคงอยู่ชั่วนิรันดร์ครับคุณผู้ชมครับ
ดิฉันเคยไปนะ แต่รอดคนเดียวเนี่ยสิทำยังไง
จะอยู่คนเดียวนิรันดร์หรือเปล่า
ปะโถ
จะทำยังไงล่ะดิฉัน
อะ
ปะโถเอ้ย
พลาดใช่ไหมถ้าดิฉันรอดดิฉันต้องอยู่คนเดียวนิรันดร์
เขาบอกให้คนเป็นคู่ไปคุณดันไปรอดคนเดียว
ตายแล้ว ทำยังไง เดี๋ยวเอาคู่
อย่างนี้ต้องแก้เคล็ด
ดิฉันว่าเดี๋ยวก็คงมีคนที่ไปรอดคนเดียวจะมาเป็นคู่ดิฉัน
อ๋อ
เอาล่ะใครที่ไปคนเดียวก็ลองไปหาคู่แถวนั้นดูอาจจะมีเหลือๆอยู่บ้าง
ใช่แล้วยังมีนี่อันนี้เป็นเกาะหินงามค่ะอีกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
จุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ นักท่องเที่ยวเขาจะนิยมไปอธิษฐานขอพรต่อเจ้าพ่อตะรุเตาเพื่อให้สมหวังในความรักด้วย
อืม
ที่นั่นนะสวยงามตามชื่อเลยที่บอกว่าชื่อหินงาม
ใช่
ค่ะ
วางเรียงรายกันแล้วก็
จะมีก้อนหินเต็ม
นักท่องเที่ยวเขาจะไปอะไรนะดำน้ำดูปะการังดูหินที่
ค่ะ
ใช่
สวยงามที่นั่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจที่จะพาคนรักไปสวีทหวานวิวหวานวิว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 แหววแหววกันที่นั่นนะ
หวานแหวว
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ